สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถนะครับ Chevrolet Captiva ปี ศูนย์เก้า นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เข้ามาติดตั้งนะครับกล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับ Jumper Horse นะครับกับร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ เพื่อเพิ่มอัตราเร่งนะครับ ที่รถอาอาจจะมีอาการหน่วงนะครับที่ คันเร่งนะครับ ก็ติดกล่องคันเร่งไฟฟ้า Jumper Horse เข้าไปนะครับ ก็จะ ทำให้รถนะครับออกตัวได้ดีขึ้นนะครับ คันเร่งเบาขึ้นนะครับ รถไม่รอรอบนะครับ ก็กดเร่งแซงรถคันหน้าได้อย่างมั่นใจ อันนี้เป็นรถ Chevrolet Captiva ปี สองพันเก้า ดีเซลของคุณลูกค้านะครับ เข้ามาที่หน้าร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ เพื่อติดตั้งนะครับ กล่องนะครับคันเร่งไฟฟ้านะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับของ Jumper Horse นะครับ จะเป็น Speed SpeedRaider Xtra นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ตัวกล่องนะครับก็คือนะครับจะมีปุ่มนะครับ control อยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งปุ่มนะครับ มีเลข digital standby ให้เรารู้ว่าเราใช้ step อะไรนะครับ กับกล่องนะครับปลั๊กเสียบก็จะเป็นปลั๊กตรงรุ่นของรถนะครับ ก็จะอยู่บริเวณด้านบน นะครับ ตัวนี้ ปลั๊กตรงรุ่นนะครับของรถนะครับ ถ้าเสียบปลั๊กนะครับ ก็ใช้งานได้ทันทีนะครับ มาดูกันครับว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ กับรถ Captiva คันนี้นะครับ กล่องคันเร่งไฟฟ้าตัวนี้จะเป็น สิบสาม step นะครับ ก็คือนะครับ เราสามารถที่จะกดปุ่มตรงนี้นะครับ กดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยนะครับ กดปุ่มก็จะเป็น step ศูนย์นี่คือปิดกล่องนะครับ เป็นคันเร่งเดิมของรถนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตัวนี้ก็จะเป็น feel นะครับของการเลือกขับขี่นะครับ เราสามารถเลือกได้หนึ่งถึงแปดว่าเราชอบ feel ไหนในการขับขี่รถนะครับ ต่อไปจะเป็นโหมด A นะครับ เป็นโหมด auto นะครับ คือกล่องจะคำนวณ ให้อัตโนมัตินะครับ ว่าแรงเท้านะครับ ที่เรากดไปที่แป้นคันเร่งนี้นะครับ อ่าควรจะใช้โหมดใดนะครับ จะคำนวณให้เลยนะครับ โหมด B นะครับ เป็นโหมดขึ้นเขานะครับ ก็คือจะทำให้รถของเราเนี่ยขึ้นเขาได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ จะมีแรง ฉุดขึ้นไปได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ C จะเป็นโหมดปิดควันนะครับ รถที่ควันดำสามารถปิดควันได้นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็โหมด H นะครับ จะเป็นโหมดเดินหอบนะครับ ใช้สำหรับรถที่ทำท่อไอเสียมาจะโชว์เสียงเครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ศูนย์ก็จะเป็นการปิดกล่อง คันเร่งเดิม ใช้ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ก็อยู่ที่เราเลือกใช้งานว่าเราจะใช้ step ไหนนะครับ เป็นปลั๊กเสียบตรงรุ่นนะครับ สินค้ารับประกันให้ สาม ปีเต็มนะครับ มาติดตั้งหน้าร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ ก็มีบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับ ใช้เวลาติดตั้งไม่นานนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นปลั๊กเสียบตรงรุ่นของรถ Captiva นะครับ หรือท่านใดที่อยู่ห่างไกลจากร้านเรานะครับ สามารถที่จะสั่งซื้อไปติดตั้งได้นะครับ ไม่ยากนะครับ เรามีคลิป วิธีการติดตั้งการถอดปลั๊กนะครับ ให้ทำตามนะครับ สามารถติดตั้งได้ด้วยตัวเองเช่นกันนะครับ ขอขอบคุณคุณลูกค้านะครับที่นะครับขับรถ Captiva ปี สองพันเก้า คันนี้นะครับ เข้ามาติดตั้งกล่องคันเร่งไฟฟ้ากับร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ